คุณอาครับ ผมต้องขอขอบคุณคุณอามากเลยนะครับ ที่ช่วยจัดการเรื่องค่ารักษาพยาบาลให้ญาติเพื่อนผม และคุณอาไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ถึงยังไง ผมต้องหลบสายตาตำรวจให้ได้
ไอ้เรื่องนั้นนะไม่มีปัญหาหรอกครับ แต่ผมไม่อยากให้คุณมาร์กเนี่ยออกมาเป็นเป้าสายตาของตำรวจ
ผมไม่มีทางเลือกมากนักแล้วครับคุณอา เดี๋ยวนี้ผมไปไหนก็ไม่สะดวก ตำรวจคอยตามดมกลิ่นผมได้ตลอดเลย
อืม แปลกนะครับ งั้น งั้นให้ผมไปหาคุณมาร์กดีไหม
ดีค่ะการ์ตูนจะได้ไปหาคุณมาร์คด้วยนะคะ คะ คุณมาร์คคะคุณมาร์คจะอะไรเพิ่มเติมไหมคะจะเอาเสื้อผ้าจะเอาของอะไรบอกนะคะเดี๋ยวการ์ตูนจะเอาไปให้ทุกอย่างเลยค่ะแต่คุณ
ตกลงนะครับ
งั้นเอาอย่างนี้ไหมครับ ผมมีอยู่ที่หนึ่งที่เราจะเจอกันได้โดยที่ไม่มีใครรู้
ทำไมไม่เห็นมีใครมาเลยล่ะคะคุณอา
เอ๊ รู้ว่าคุณมาร์คก็จะเปลี่ยนใจ
จริงเหรอคะ
คุณมาร์ค
คุณมาร์ค มาร์ค
อ่า
คุณมาร์ค
ท่านทั้งสองคงจะดีใจนะครับที่เห็นคุณมาร์คปลอดภัย
ผมขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับคุณอา
มันเป็นหน้าที่ของผมอยู่แล้วครับ
ขอบคุณมากนะครับตูน
ไม่เป็นไรหรอกค่ะเพราะเป็นหน้าที่ของว่าที่ ไม่อยากพูดแต่เขินนะคะ
ไบรอนเป็นยังไงบ้างครับคุณอา
ผมชวนคุณไบรอนแล้วครับ แต่ว่า
ไบรอนเขาคงยังไม่รู้ในสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่เป็นห่วงเขา เขาจะรู้ไหมครับ ว่าสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ทำ ก็เพราะว่าเป็นห่วงเขามากที่สุด
อยากให้ดวงวิญญาณของพ่อแม่รับรู้ไว้ ฉันเกลียดพ่อ ฉันเกลียดแม่
ครับในนั้นก็มีทั้งเงินสดแล้วก็ของใช้จำเป็นสำหรับคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับคุณอา
ครับ ถ้าคุณมาร์คต้องการอะไรเพิ่มเติมบอกได้ทันทีครับ
เออโห นี่การ์ตูนเกือบลืมไปเลยนะคะเนี่ย พอดีการ์ตูนซื้อ after shave กลิ่นที่คุณมาร์คเคยใช้มาให้นะคะ เดี๋ยวการ์ตูนหยิบให้นะคะ โอ้ค่ะคุณอา นี่ค่ะ
ฉันรู้ ว่าเกิดมามีชีวิตคนเดียวเสียแค่ไหนก็แค่เพียงที่เดียวไม่ว่าจะเลี้ยวซ้ายและขวาหรือตรงไปจะทุกข์จะร้อนหัวเราะหรือสุขสมเกิดมาเป็นคนก็ต้องผจญ
after shave ค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณอา
และเผชิญเดินต่อไปไม่มีสิ่งไหนไม่ว่าทำอย่างไร จะดีกว่าการที่เราออกไปไปเจออะไรเพื่อจะสะสมประสบการณ์ที่หาไม่ได้ที่ไหนไม่เงินก็ซื้อไม่ไหวทางเดินข้างหน้าอาจเจอหนทางที่เราไม่เข้าใจ แต่ไม่ว่าเธอจะเลือกทางไหนฉันก็พร้อมจะไปกับเธอและพร้อมจะเป็นเพื่อนเธอ พร้อมจะเคียงข้างเธอทุกแห่งและไม่ว่ามันจะใกล้หรือไกล ฉันพร้อมจะไปกับเธอขอให้เธอแน่ใจ ไม่ว่าเธอจะเจออะไรลำบากแค่ไหนจะเป็นยังไง
เอามาให้แล้ว
โอ้ยสุดๆไปเลยพี่ เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาไปลงเว็บให้สนั่นไปเลยพี่
อืม
โอ้ย
รูปเนี้ยพี่รับมากับมือเลยนะ
จริงไหมพี่
อืม
อ้าว อ้าวเห็นเห็นนางปาร์ตี้มันบอกว่าว่าเองเนี่ยถูกจับมัดนะแล้วก็เขาก็เซ็นทิ้งไว้ให้ไม่ใช่เหรอวะสมชาย
ใช่
ใช่เออ
กระลอกก็ได้ยินมาว่า คุณสมชายโดนฆาตกรไฮโซจับมัดเอาไว้แน่ๆเลย
เออ
มันนายไงรูปมันก็ได้มันแล้วอ่ะ
อ่า เออ
โหปาร์ตี้อ่ะไม่รักษาฟอร์มพี่เลย
อ้าวก็พี่สมชายไม่ได้บอกก่อนนี่คะ ไหนไหนขอดูรูปหน่อยพี่กาย หืมหล่อดีเหมือนกันนะเนี่ย
หล่อนะ
อืม อืม ตู้เย็นก็ว่างเปล่า อืม ยิ่งหายใจก็ยิ่งจน อืม เอาไงดีวะสมชาย สุดหล่อสิบล้าน หรือโจรกระจอกใช้พริกไทยป่นปล้นร้านขายของชำ เพื่ออุดมการณ์ สงสัยเราต้องเลือก